สวัสดีครับ เปียก เอาคือคืออันแหล่แท้สูสิบอม
เป้าหาโทรศัพท์บ่เจอไปหาโทรศัพท์
เอาจังสั่นน่ะจังสั่นแล้ว
เป็นยังไง
เป็นไดยางตายออกแล้วติ
ต้องเศร้าปานนั้น
เป็นยังไงเป็นยังไงปลื้มใจจังวะ
เป็นได ปลื้มใจจังแล้วเจอไม่ห่างก็จะจริงจา
ใจจัง เคยพามุ่งปลื้มใจจัง เจอแม่ห่างมาจัดอิงจา
ตะลี่โตนแท้
จอยไปนี่ล่ะฟุกเมื่อวานนี่ก็ไปเมื่อวานนี่ก็ไปเจอพันแก้วเจนุชบางเตยมาดิรถแห่
บ่หมานครับบ่ได้
บ่หมานเพราะว่าผมบ่ค่อยออกไปกินครับ ผมบ่ไหวครับ เออ
กินน้ำเพิ่นสองแก้ว
ของแก้ววันหนึ่งเป็นลูกพี่ดราม่าลงบ่กูจัดไปแล้วเมื่อเช้านี่กูนั่นเคลียร์ไปแล้วเมื่อเช้ารอบหนึ่ง
เขาลบออกหรอก
ฮะพอลบ
คือว่าเห็น
ดราม่าอันเอาเงินให้เด็กน้อยซื้อหมูกระทะ
ขออภัยหลายๆเด้อ
เรามาเม่นด่าเด็กน้อยว่าเด็กน้อยมาขอ เขาไม่ได้ขอแหม
ขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง
เออ นั่นล่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมเห็นคอมเมนต์แล้วผมก็รู้สึกจังไดบ่ครับพี่น้อง
รู้สึกบ่ดีเนาะอย่าไปซ่าเพราะว่าคนเม่นบ่ได้ให้เฮากิน
แม่นครับ แม่นครับ
คนที่เขาเจ้าให้เขาบ่ได้ว่าหยัง
อันนี้นั่งง้อยกันเบิดทวงเลยแบบเอ้าทำไมเขาถึงกล้าคอมเมนต์ขนาดนี้
นั่นล่ะ แม่นเธอยังเจออิหยังอีกเยอะ อันนี้คือเบสิกเบาๆเล็กๆเล็กๆขีดสิวขีดเล็กๆ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ
ว่าเป็นหยังมื้อแลงเพิ่นพี่มีพี่คนหนึ่งโอนมาอีกแล้วพันหนึ่งแล้วว่าซื้อกินเลย เราบอกว่าปลอบใจอีกพันหนึ่งแล้วว่าซื้อมากินอีกเลยแล้วว่า
ขอบคุณหลาย
มื้อแลงเขา
ๆ เด้อครับผม
มื้อแลงเขาสิดีกว่าซอยจุเนาะมื้อแลงเนาะกด
ครับผมช่วยจุครับผม
ซอยจุดีกว่าเนาะ
ครับผม
มื้อแลงเนาะ
ขอบพระคุณพี่หลาย ๆ เด้อครับ ผมที่เห็นความน่ารัก
เราซื้อว่าอันน้องอีหยังบุเดี๋ยวออกซื้อได้บ่เนาะ
แต่ว่าพี่ที่คอมเมนต์นี่มองข้ามความน่ารักแล้วมองข้ามความสนุกสนานไปได้จังไดบ่เนาะอืมแต่ว่าเขาว่าเป็นหยังครับผม
ก็สร้างเรา ว่าเป็นหยังขอบพี่ น้องนิด น้องนิตยา เออ น้องนิตยานะครับโอนมาให้หนึ่งพัน
เออ มาซื้อด้วยกันอยู่เนาะบัดนี้
แมน
ไปอยู่น้ำเล่า
จ๋า
มามานี่
ทางคุณเคลียร์แล้วแม่กับลูกอิหยังล่ะ
เอานี่มายังไงแม่
มันหวางซี
มาหยัง
พี่ว่า
ฮะตอบด้วยนี่
โคกโคก
มาด้วยนี่
โคกกับบักไงแต่ว่าแม่โดมแล้วคือสิว่ามาโคกแล้วว่าแม่โดมแล้วมักสากว่านะ
แม่นมา
สากแม่สากมันจับพอดีมือเลยแม่บักไงหนึ่ง
เราไม่อยากจะพูดมันเป็นลูกสาวไง
แล้วแม่ชอบไหม
มันรู้ใจเราดีที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ย
ว่าเราชอบขนาดนี้เลยเหรอลูก
เออ
โดย
ก็โคกบักไงเนาะ
เดี๋ยวไม่เคยตำไม่กิน
อุ้ม ไปไปไปเจิมให้แน่ ไปเจิมโคกให้แน่
โคกอย่างนี้เนาะ
แม่น
แล้วสากเหรอลูก
สากกับบักโอ้ยก่อนมันโคกมอง สากกับบักไงผุนละเนาะ
ปกติก็ตำอย่างนี้นะสาก อันนี้ถือว่าได้พี่บอก
เดี๋ยวมือหลัง
สากเนี่ย
เดี๋ยวมือหลังสิซื้อมาไว้ให้ครัวกลางอยู่โคกน้อยโพดข่อยหนหวยข่อยเห็นแล้วตำหลุยตำเหลืองเด็กน้อยมันมักกินตำบักฮง
พี่ปอสากใหญ่กว่านี้นะ
ฮะ
สาก
สากใหญ่ก็นี่ก็ไปสร้างโรงกลึงเฮ็ดแล้วล่ะ
แจกสากตามคุณบอก
ก็ไปสร้างโรงกลึงเฮ็ดแล้วล่ะสากใหญ่ปานนั้นนั่นสากใหญ่ปานนั้นก็ต้องไปเฮ็ดโรงกลึง
สากมันล้ม
แต่เพลงดาวหลุม
ใหญ่ก็แล้วก็โคคุณ
ถ้ากันมีสุดลองสุดล่ำเหมือนเลยมันบ่นี่
ครับ
สุดเพชรสุดหยังสุดหยัง
กำลังกำลังนางเย็บครับ
น้องซันบ่ทันได้มีอ้ายน้องอ้ายน้องน้องซันบ่ทันได้มีอ้ายการ
ฮะ
นะครับหาใส่พอท่านพอครับ
บอกผูกมันบ่ได้ใส่ดอกสูทเพชรมันสิไปรถแห่
เออแมน
ใส่ได้หล่นแห่หน่อย
ใส่รถแห่ก็ใส่โลดเขาสิว่ามาลำอ้อแตกหั้นแหล้ว
เออสมมติสบาย
อืม
ขอยังมาบ่ได้ใส่ละปีนี้
เอาพี่อันทรง
ก็สร้างข่อยจองแล้วชุดแดง
ขอยังมาบ่ได้ใส่ละปีนี้
นี่เด้น้องก็มีแต่ยิ้มหวานๆใส่แล้วสิบ่เจ้าสิบ่เตะไปให้เขาอยู่บ่เขาคือยิ้มหวานใส่เจ้าแท้นั่นนั่นเห็นบ่นั่น
ฮะ ยิ้มกระสร้างเถอะ
เออ เป็นหยังเป็นหยังเกาะ
ครับ
ยิ้มกับสร้างเขาเป็นหยัง
ยิ้มกระสร้างเถอะ
เออ
เจ้าบ่าวบ่รอพอดี
ใส่เขามาต่อยจักหน่อยก็สิอ้า
รุ่นนี้มันด่านชาหมดแล้ว
บ่
อีหลีด่านชาหมดแล้ว
ก็สิด้านซ้ำใดแล้วข่อยสิพาเจ้าไปเอา
ฮะ มือไหนไฟแดง มือไหนภาพไฟแดง
แม่เดี๋ยวจะส่งแคตตาล็อกให้ดู
ไล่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 
ได้เลย
แล้วอ้วว่ารูสินค้าใช่ไหม
เออ ลอยลอย
สินค้าใหม่ใช่ไหม
แคทละล็อก
แคตตาล็อกให้รัวนะ
เอาผีมานาคือเป็นจังสัน
แล้วหอบบ่เออบ่อันนี้ อันนี้คือว่าพี่น้องก็คือไปอันแม่เพิ่นโอนมาให้เป็นน้ำใจตั้งแต่เหมือนพากันไลฟ์สดเต้นอยู่พุ่นล่ะ
ครับผม
อันที่ว่าอันอยากกินหมูกระทะอันนี้มันเป็นคำติดปากของผู้นี้
มันมันเป็นเพลงไหมครับ
มันเป็นเพลงไหมครับมันเป็นเพลงที่ต้องร้อง
แม่นเราหมู่ข่อยก็เว้ากันก่อนอัดคลิปพร้อมหมู่เจ้าเห็นแค่หมู่ข่อยแค่8นาทีหมู่เจ้าอย่าฟ้าวมาตัดสินว่าหมู่ข่อยเถาะ
แมนครับ
อีหลี สันผู้นี้มาขอผู้นี้มาขอผู้อื่นล่ะ เออนั่นล่ะสิซ้ำใดแม่นบ่เอาหมู่เจ้าว่านั่นล่ะเขาบ่ไปว่าผู้ใดเขาบ่ไปพาดพิงถึงไผนะครับ พี่น้อง น้องบ่บ่ได้ขอนะครับ FC มันเต็มใจให้เนาะพี่น้องเนาะอย่าดราม่าเถอะเห็นบ่นี่เขาพากันเบิดกำลังใจเลยเมื่อคืนนี่ก็เลยบอกว่าบอกน้องว่าเอออย่าไปสนอย่าไปซ่าแค่คอมเมนต์แค่เล็กๆคนเดียว เห็นไหมคนอื่นเขาก็ไปเม้นตอบเยอะแยะเลย เจ้าของเงินเขาก็ไปเม้นเห็นไหมล่ะ
อ่านแล้วรู้สึกแบบไม่เอียงเลย
อีหยังว่ากูคือกูเออ กูไปขอเพิ่นขนาดนั้นบ่ว่างสิแม่นบ่
แม่ครับม่องข้ามได้จังใดแต่ว่า
แม น
แต่ว่าก็ก็ยังแบบ
อืม
จังไหนล่ะครับพี่เปาคือแบบยังยังมีอ่าคนที่รักเรานะครับ
อืม
ยังมีคนที่รักเฮาแบบเขาไปปกป้องเฮาสินะครับ เพื่อที่จะ
โอ้ยหาต้มมึงเอ้ยกว่ามันเป็นอีหยังเออ
คือในความคิดอันเขาอาจจะแบบมุมไม่มุมมองหนึ่งครับบ่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกร้อยพ่อพันแม่นะครับร้อยพ่อพันแม่แต่ว่ากับคันคันบ่
อืม
ไม่ยังอ่ะ
มักก็บ่ต้องก็บ่เบิ่งคันอันนี้นะครับผม
แม่นบ่
ไปไหนแบมไปไหนแบม
แม่นครับ
บ่แม่นก็คือว่า อยากให้เข้าใจบ่ได้เว้าให้หมู่มาซังหมู่ข่อยหมู่ข่อยก็อยากอธิบายให้เจ้าฟัง เพราะว่าเจ้ามาเม้นเจ้าก็บ่ได้เม้นเชิงด่าเชิงหยังดอก แต่เจ้าแบบว่าเหน็บแนมแหมเชิงเหน็บ
แต่ว่ารู้สึกว่าไปไปไปกับทุกช่องเลยคนนี้
ทำไมต้องเหน็บด้วยงง คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไปเพราะว่าผมไปมองดูในอันนี้เขาเขาไปว่าให้กับทุกช่อง
ถ้างั้นพี่ก็ไปโรงพยาบาลแล้วแหละ พบจิตเวช เลาเข้ามาเบิ่งอยู่ดอกผู้นี้เลาเข้ามาเบิ่งอยู่
ครับผม
ปรับปรุงทัศนคติตัวเองใหม่ซะเด้อ เห็นคนอื่นได้ดีก็ควรสิยินดีนำเขานะครับ พี่น้องบ่แม่นสิว่าแบบจ้องที่สิมาเม้นแต่ทำลายคนอื่นด้อยค่าคนอื่นน้อยต่ำเตี้ยอิหยังก็เขาเรียกว่าอิหยังก็ควรสิให้กำลังใจมากกว่าบ่แม่นสิมาให้แบบเฮ็ดให้คนอื่นเขาแบบน้อยใจช้ำใจเสียใจกับคำพูดเล็กๆของคุณเนาะน้องเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่นะครับ เขาบ่รู้จักดอกว่าคอมเมนต์พวกนี้มันแรงหรือมันบ่แรงแค่ใดนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่นะครับ เขาเพิ่งอยู่ใน social เนาะคืออย่างเขาสิไปเตะบอลนี่ล่ะเนาะฮะ
เรื่องพี่เปาได้นี่
โอ๊ย
ยังไม่ได้ซักเลยพี่ปอปอ
บ่ต้องซักดอก
ซักแล้ว
บ่มันคือมาเข้ากับสีผิวแท้อีน้อยๆนี่
ยา
เออ
หายแล้วด้วย
พู้นสีส้มกับสี
พี่ปอหมายถึงสีขาวหรือเปล่าหมายถึงสีขาว
กับสีผิวแหม เขียวอะไร
สีสมกับสีเหลือง
ใบระหว่างใบไม้กับคนอันไหนเขียวกว่ากันเนี่ย
แรงมากแต่ไม่ไม่อี
สีคล้ายๆกันเลย
สีคล้ายๆกัน
แล้ว สีแหล่ๆกับสีสมๆ
สีหน้านวล
สีนั้นว่าอย่าง
คนอ้วน
สีนั้นว่า
สีหน้านวลคนวนเพราะน้อย
ใส่นอแม่
ฮะโอ้ โอ้สีหน้านวลหวนหวนลงก่อนซะเด้อไอ้ายสะดอก
เออ สู้รถเบิดติเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องนะครับผมมื้อแลงพ้อกันซอยจุเบิ่งสิมาเม้นอีกบ่อันนี้เพิ่นบ่ได้ขอเด้อันนี้ อันนี้เพิ่นโอนมาให้เลยซื้อไปเลยเพิ่นว่ามื้อแลงพ้อกันซอยจุครับพี่น้องก่อนอื่นก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีราตรีสวัสดิ์เอาคือว่าจั่งซั้น
สวัสดีครับ
คือแจ้งอยู่
ลาตีกับลาตีครับ
ไปแล้วไปแล้ว เม้นได้นะ แต่อย่าแรงนะ ถ้าแรงมาก็จะแรงกลับไม่โกง